Honda Nova โซนิค คันนี้นะครับ สตาร์ทไม่ติดก็เดี๋ยวเรามาเช็คไฟหัวเทียนก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขันหัวเทียนออกมาก่อนนะครับ เป็นบล็อกเบอร์สิบหกตัวนี้หัวเทียนสั้นนะครับ ปกติโซนิคน่าจะเป็นหัวเทียนยาว ขันออกมาแล้วเราก็จะ สวมเข้าไปที่ปลั๊กหัวเทียนนะครับ เช็คไฟหัวเทียน ก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็ กดคันสตาร์ทแล้วก็มาดูประกายไฟที่หัวเทียนกันนะครับ อันนี้เนาะ ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่า ก็คือมีประกายไฟนะครับ แล้วก็กระโดดที่เขี้ยวดีหัวเทียนสภาพ ดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นน่าจะเป็นหัวเทียนประเภทตระกูลเวฟร้อยนะครับ หัวเทียนสั้น จริงๆน่าจะใส่ผิดมานะครับ โอเคนะครับ ตัดปัญหาระบบไฟไประบบไฟ มานะครับ แต่ว่าสตาร์ทไม่ติด ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ เช็คกำลังอัดนะครับ แบบบ้านๆไม่มีเครื่องมือก็จะใช้นิ้วมืออุดเลยนะครับ ปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เผื่อไฟหัวเทียนจะช็อตเรานะฮะก็ เอามืออุดรูหัวเทียนไปนะครับ แล้วก็กดคันสตาร์ทนะครับ แล้วก็ดูว่าลมด้านในเนี่ย ลมจาก การทำงานของเครื่องยนต์ที่ลูกสูบมันดันขึ้นเนี่ยมันดันมือเราออกมาหรือเปล่านะครับ เรากดไว้เต็มแรงเลยนะครับ กดเท่าที่มีแรงเท่าไหร่ก็กดเต็มที่เลยนะ พยายามอุดไว้อย่าให้มีรอยรั่วนะครับ แล้วก็กด คันสตาร์ทนะ ก็คือมีบางช่วงที่มันไม่มีลมดันออกมาเลยนะครับ แสดงว่า น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ แต่บางช่วงก็มีลมดันออกมาได้นะครับ น่าจะเป็น ปัญหาที่เครื่องยนต์ไม่มีกำลังอัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรื้อชุดพวก เสื้อสูบฝาสูบออกมาดูนะครับ Honda Nova โซนิค คันนี้นะครับ จอดนาน เราก็มาดูกันว่าอะไรที่เสียแล้วบ้าง เบื้องต้นที่ทราบนะครับ ก็คือเบรกหน้าตอนมาเนี่ย ไม่ได้มีแบบนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมเติมน้ำมันเข้าไปแล้ว ก็ไล่น้ำมันเบรก ก็ปกติว่าใช้ได้ แต่พอวันรุ่งขึ้นมานะครับ ระบีบการเบรกน้ำมันจะซึมออกมาตรงนี้ แสดงว่าตัวนี้มันขาดเห็นไหมครับ ตรงนี้มันขาดตรงกลาง ทำไมน้ำมันซึมออกมาเรื่อยๆ ทำไมน้ำมันแห้งนะครับ ตอนที่ผมเติม ตอนที่ผมเปิดตัวนี้ไล่น้ำมัน น้ำมันไม่มีเลยนะครับ แล้วก็เบรกหลัง ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เหยียบไม่อยู่ อาจจะน้ำมันแห้งเหมือนกัน ก็เปลี่ยน ยางในด้านหลังครับ แล้วก็ ด้านหน้าด้วยยางรั่ว แล้วก็สตาร์ทดูแล้วก็ ไม่มีกำลังอัดนะครับ แต่ก็ไฟหัวเทียนมาอยู่นะครับ เดี๋ยว ไม่มีกำลังอัดแต่ต้องรื้อ จุดพวกเสื้อสูบฝาสูบ ดูนะว่า เป็นอะไรนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาถอด ชิ้นนี้กันนะครับ น่าจะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ ก็เป็น เกลียวหัวแฉกนะครับ ตัวนี้อยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ถอดออกไปแล้วนะครับ อันนี้ผมฉีดน้ำยาโซแนกไว้แล้วก็ ชโลมน้ำมันเครื่องไว้นิดนึงครับมันเป็นสนิม แล้วเหมือนคันดู แล้วมัน เหมือนจะฝืดๆนะฮะก็เลย เอาชโลมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาถอดตัวนี้ก่อน ฝั่งนี้จะมีสองตัวครับแล้วนะ แงะออกมาได้ครับแต่เนี่ย เป็นเขาเรียกอะไรครับ ชิ้นตัวด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดหม้อน้ำออกก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็จะถอด แคมล็อกสายตัวนี้นะครับ ก็จะมีแคมรัดอยู่อันนี้ผมถอดไปแล้วก็ถอด ตัวสายออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำหกนะครับ ไม่ต้องตกใจ อันนี้ก็ใช้ไขควงแบนขันนะครับ แล้วก็ ถอด สายตัวนี้ด้านในนะครับ เป็นแคมรัดเหมือนกันนี่ถอดไปแล้ว แล้วก็สายตรงนี้นะครับ เป็นสาย ที่ออกมาจากตรงนี้นะครับ ออกมาจาก ฝาหม้อน้ำตรงนี้ เข้าตรงนี้จะไป ที่ถังพักน้ำที่อยู่ใต้เบาะตรงนู้นนะครับ นี่ก็มีเหล็กรัดอยู่นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ แค่นี้ แล้วก็ ไปดูฝั่งนี้กันนะครับอ่ะตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปลั๊กตัวนี้นะครับ ปลั๊กตัวเล็กตัวนี้ เดี๋ยวนี้ผมถอดออกไปแล้วนะ เป็นปลั๊กที่จะต่อไปที่พัดลมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี อ่าเบอร์สิบ เบอร์สิบตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางนี้จะยึด อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นอ่าน็อตยึด บนยึดหม้อน้ำนะครับ เป็นเบอร์สิบตัวนี้เนาะ นี่ถอดออกไปละ แล้วก็ ตอนแรกว่าจะถอดตรงนี้นะครับ จริงๆ ตัวนี้ไม่ถอดก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดตรงนี้นะครับ เป็นชุดเทอร์โมสตัทน้ำหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นี่เนาะ แล้วก็มันจะเป็นเบอร์สิบเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นเบอร์สิบตัวนี้นะครับ นี่ที่ยึดอยู่ แล้วก็ถอดออก แล้วก็มีปลั๊กสายไฟ น่าจะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ก็จะมีปลั๊กตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ผมถอดไปแล้ว ถอดปลั๊กตัวนี้เนาะ แล้วก็มีขายึดปั๊มหม้อน้ำด้านล่างนะครับ ก็จะ อันนี้หม้อน้ำมันตกลงมานะ ปกติก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็มีขาปั๊ม ขายึด ขายึดตรงนี้ นี่ก็สวมตรงนี้นะ ตรงนี้แล้วก็ก็จะสวมตรงนี้ ก็จะเป็นถอดออกมา เป็นน็อตเบอร์สิบแบบนี้ ยึดอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นเบอร์สิบ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผม แล้วก็จะสามารถเอาชุดหม้อน้ำแล้วก็ ท่อน้ำออกมาได้นะ จะ ค่อยดึงออกมานะ ประมาณนี้ เพราะว่ามันจะกีดขวาง การทำชุด เสื้อสูบฝาสูบเรานะ ก็ออกมาทั้งชุดแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะหลุดไปนะ ต้องสังเกต สังเกตนิดหนึ่ง อันนี้หลุดไปละ นี่ติดอยู่ด้านใน เป็นแคมรัดนะ ก็เก็บให้ดี เนาะ เอาเป็นว่าหลุดตรงนั้นแล้วกันนะครับ เห็นอยู่นะตรงนั้น ก็ต่อไปก็น่าจะถอดท่อไอเสีย ถอด พวกสายเงี้ย พวกคาร์บูเรเตอร์นะครับ นี่ครับ ขันหัวเทียนเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์กุญแจเรียบร้อยเดี๋ยวมาสตาร์ทดูนะ ติดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เช็คชัวร์อีกทีก็สามารถที่จะใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ใส่ขวดแล้วก็เจาะรูเล็กๆแบบนี้ครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปที่ ตัวรูหัวเทียนเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ฉีดเข้าไป พอประมาณครับ แล้วเราก็จะขันหัวเทียนเข้าไปเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็สตาร์ทดูนะว่าจะติดหรือเปล่า ไม่ต้องบิดคันเร่งอะไรต่างๆนะครับ